สวัสดีครับ ครับผม ใช่ครับ เอ้ยโอ้ซันเตสซันเตส นี่เนี่ย ครับผม เช้านี้อากาศดีนะ คือจริงๆไม่เช้าหรอก 10:30 แล้ว วันนี้เป็นวันที่ 13 เป็นวันจันทร์ที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2568 ผมกำลังจะกลับบ้านครับ ก่อนหน้านี้ผมเพิ่งจะไปเช็ค ระยะ 48,000 กิโลเมตรนะครับของเจ้า Kawasaki Ninja ZX-6R คันนี้ ได้ทำการเปลี่ยนหัวเทียนไป 4 ตัว เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง และหลายๆอย่าง ตามรอบนะครับ วันนี้เป็นเรื่องเล่าบนหลังรถนะ จริงๆผมถ่ายมาแล้วนะ ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเอาใหม่ดีกว่า มีลืมมีอะไรบ้าง ขับเรื่อยๆ ก่อนหน้าที่จะมาถ่ายนี้ผมได้โทรศัพท์หาภรรยานะบอกว่า เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเช็คระยะเสร็จแล้ว กำลังจะกลับบ้านเลยอากาศเย็นดีมาก เรื่องเล่าบนหลังรถวันนี้มีอยู่2เรื่องนะครับหลักๆเลย เล่าสู่กันฟังอาจจะมีเรื่องอื่นแซมมานิดหน่อยเพื่อไม่ให้มันเงียบนะ เอาล่ะ เรื่องแรกครับเกี่ยวกับคดีความ ที่ผมได้ให้พี่ทนาย ส่งฟ้องศาลเรื่องที่2คือเรื่องของ Honda CB 500X ของท่านพิสิทธิ์ ไม่ได้ถ่าย เรื่องเล่าบนหลังรถมานานเลย เล่าให้ฟังกันสักหน่อย เริ่มกันที่เรื่องแรกครับเรื่องของคดีความ ที่ผมให้พี่ทนายส่งฟ้องศาล ใช่ครับมันคือเหตุการณ์รถเฉียวชนกันวันที่ 10 กรกฎาคมพุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมาปีที่แล้ว เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะ ให้ผมมองหลังนิดหนึ่งนะ ค่อยๆออกไปครับค่อยๆออกไป ไม่ได้ว่ะผมอยู่กลางนะครับ เอาล่ะไฟแดงแล้ว เรามีโอกาส ที่จะเข้าซ้ายเอ้ยเข้าขวาครับ ขอโทษขอโทษนะขอโทษนะ จุดกลับรถมันจะบรรลัยหน่อยนะ ผมไม่อยากมาแย่งแบบนี้เลยผมหาจุดกลับรถไม่ได้วะ ผมจะจอดข้างคันนี้นะครับ ประมาณนี้แหละเรายังอยู่ในเส้นอยู่นะ กลับเข้าเรื่องครับเรื่องของคดีความ เหตุเฉียวชนกัน ใช่ครับคู่กรณีของผมเขามีนามสกุล ว่า อยู่สบาย ใช่อยู่สบายครับอยู่สบายเลย <laughs> ตำรวจให้เขาเซ็นผิด เซ็นรับผิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นหมายความว่าเขาจะต้องชดใช้ กับสิ่งที่เขาทำลงไป แก่ผม แต่เขาปฏิเสธที่จะรับผิดชอบผม ทุกอย่างทุกกรณี ผมส่งเรื่องให้พี่ทนายจัดการครับ ผมเตือนเขาแล้วว่าอย่าให้ถึงทนายของผม แต่เขาไม่ฟังนะฮะและเขาบอกว่าพี่อยากจะ ได้อะไรยังไงพี่ฟ้องศาลเลยผมบอกว่าโอเคจัดให้ <laughs> ตามสั่งเลย นี่แหละครับ เลยเป็นเรื่องราวว่า ผมจะต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาล ใช่ครับคดีความยังคงมีความคืบหน้าต่อเนื่องเพียงแค่ว่าผมไม่ได้มาอธิบายหรือว่ามา เล่าสู่กันฟังอะไรมากมายนักณตอนนี้นะครับ เรื่องถึงศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช่ ถึงศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมานี่เองไม่นานนี่เอง พี่ทนายบอกผมว่า เดี๋ยวเราจะต้องมาซักซ้อมกันก่อนที่จะไปขึ้นศาล ในวันที่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอไฟก่อน <laughs> โอเคมาเล่าต่อครับ ผมจะต้องไปขึ้นศาล ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เมื่อสักครู่นี้รถสวนมาเลย มันสวนมาได้อย่างไร นะ มันทำให้ผมหยุดพูดเลยนะเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าผมต้องคิดว่า มันจะสวนมาโยนเราหรือเปล่า นะน่ากลัวนะครับ เอาล่ะนั่นคือกำหนดการที่ผมจะต้องไปขึ้นศาล แต่ก่อนที่จะไปขึ้นศาลพี่ทนายผมได้แจ้งไว้ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาซักซ้อมกันว่า ต้องเตรียมตัวอะไรอย่างไรบ้างเวลาอยู่ในชั้นศาลอยู่หน้าบัลลังก์ต่างๆเดี๋ยวจะซักซ้อมกันอีกทีนะครับรอพี่ทนายผมแจ้งกำหนดการมาอีกทีหนึ่ง ว่าจะให้ไปซักซ้อมวันไหน เวลาเท่าไหร่นะครับ พี่ทนายผมดีมาก ผมเคารพเหมือนญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเลย นะครับ สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ผมจะต้องไปขึ้นศาลวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ที่จะถึงนี้ โดยผมเป็นโจก หรือโจทย์วะมันออกเสียงอย่างไร เอาว่าโจทย์คือผมแล้วกันนะครับ และจำเลยคือ คุณนามสกุลอยู่สบาย ผมบอกให้นามสกุลนะไม่บอกชื่อจริง ท่านใดรู้จักบอกเขาด้วยว่า มาขึ้นศาลกัน แต่เท่าที่อ่านคำฟ้องที่พี่ทนายเขาร่างมานะหลายๆอย่าง ดูแล้วคิดว่าน่าจะจบด้วยการไกล่เกลี่ยนะครับไกล่เกลี่ยในชั้นศาล ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าผมมอบหมายให้พี่ทนาย จัดการทุกอย่างเลย ให้พี่ทนายตัดสินใจช่วยด้วย <laughs> นะครับอย่างนี้เลย ผมจะเลี้ยวไหนดีนะเกษตรนวมินทร์ ผมเลี้ยวขวาดีกว่า ผมเลี้ยวขวาออกตรงนี้นะครับ เฮ้ยขออภัยเลี้ยวซ้าย เข้าใจผิด ไม่ใช่เข้าใจผิดพูดผิด <laughs> เอาละจบไปแล้วสำหรับเรื่องเล่าบนหลังรถของ เรื่อง คดีความทนายต่างๆฟ้องสงฟ้องศาล ถัดมาคือเรื่องของ Honda CB 500X ของท่านพิสิทธิ์ นี่คือเรื่องที่สอง ทำไมผมถึงเอา เรื่อง Honda CB 500X ของท่านพิสิทธิ์มาเล่าให้ฟังล่ะ ใช่ครับตอนนี้ CB 500X คันนั้น ไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้ว นั่นหมายความว่าท่านพิสิทธิ์ได้ขายรถคันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะ ใช่ ในเรื่องของ ทั่วๆไปนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับผมหรอก แต่ว่ารถคันนี้ผูกพันกับผม ผมผูกพันกับรถคันนี้ ด้านความรู้สึก ด้าน หนี้บุญคุณ ที่เคยมีร่วมกันมาแม้จะเป็นระยะแค่7 วันแต่รถคันนี้ ถือว่าเป็นรถที่มีพระคุณกับผมมาก เอาละเล่าให้ฟังดีกว่า ท่านพิสิทธิ์เจ้าของรถอดีตละกันอดีตเจ้าของรถ CB500X คันนี้ ได้ มอบให้ผมใช้งาน ในวันที่เจ้ารถ Kawasaki Ninja ZX-6R คันนี้ จอดเช็คระยะอยู่ที่ศูนย์เป็นเวลานาน ประมาณ7วันได้ นะครับรถคันนี้จอดอยู่7วัน ท่านพิสิทธิ์บอกว่าพี่ เอา CB500X ไปใช้ เขาบอกแค่นี้เลย เขาไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น เขาบอกแค่ว่าเอาไปใช้หน่อยแค่นั้นเลยครับ นั่นคือบุญคุณละ เขามอบรถให้ผมใช้เพราะว่าถ้าผมไม่มีรถ จักรยานยนต์ใช้งานนี่บอกเลยว่านรกนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะตอนที่ ผมต้องนั่งรถเมล์ไปทำงานน่ะ ผมต้องตื่นตี 5ออกจากบ้านตี 5:30กลับถึงบ้าน4 ทุ่ม 4 ทุ่มเร็วหน่อย3 ทุ่มครึ่ง สุดยอดมาก นั่นแหละครับแต่ว่าพอมี CB500X มาใช้งานทดแทนเจ้า ZX-6R ที่จอดรักษาตัวอยู่ที่ศูนย์เรียวมอโตสปอร์ต ทำให้ผมยังสามารถที่จะกลับบ้านและไปทำงานได้ด้วยเวลาอันสั้น นั่นคือบุญคุณและบุญคุณที่สอง ในช่วงเวลา7วัน ที่ผมได้มีโอกาสได้ใช้ CB500X ของท่านพิสิทธิ์ มันมีอยู่คืนหนึ่ง วันหนึ่งเลย เมื่อเวลาประมาณสักเที่ยงคืน ทางบ้านของภรรยาผมที่จังหวัดนครปฐมโทรมาบอกว่า เนี่ย ลูกสาวผมป่วย ตอนนี้ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ใช่ครับคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างผมและภรรยาต้องไปเฝ้าไข้ ลูกสาว ที่โรงพยาบาลนครปฐม และเพื่อนๆนึกดูสิตอนนั้นน่ะ ถ้าผมไม่มี CB500X คันนั้นอยู่ด้วย ผมจะไปหาลูกได้ยังไงอ่ะผมอยู่เนี่ยนวมินทร์นี่ กับนครปฐมอ่ะ แล้วเวลาเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืน ผมจะไปขึ้นรถจากที่ไหน มันมีรถโดยสารเปล่าวะไม่มีนะครับไม่มีเลย และมันเป็นเรื่องด่วนที่ผมต้องไปมากๆนะครับลูกสาวป่วยอยู่โรงพยาบาล เพราะว่าคุณตาคุณยายเขาเฝ้าไข้ไม่ไหวนะ ท่านแก่แล้วท่านอายุมากแล้ว คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องไป แล้วไปด้วย ด้วยเป็นเรื่องที่มันด่วนๆนะ แล้วเรามี CB500X อยู่ตรงนั้นตอนนั้นน่ะ ผมได้ใช้ CB500X ของท่านพิสิทธิ์ ไปกับภรรยาเนี่ยไปดูแลลูกตัวเอง ได้อย่างทันท่วงที โอเคแหละถ้าเราไม่มี CB ถ้าเราไม่มี CB500X เราทำอะไรได้บ้างอ่ะเราอาจจะต้องจ้างใช่ไหม อย่างเช่นแท็กซี่เหมาแบบเนี้ยถ้าถามหน่อยใครมันจะไปวะ กลางคืนน่ะ มีใครบ้างที่จะเชื่อใจเราโอเคมันอาจจะมีแต่มันน้อย แต่คำว่าด่วนน่ะคำว่าด่วนน่ะ ถ้าเรามีรถอยู่ในมือเรา เราควบคุมได้ไงว่าเราจะด่วนแค่ไหน อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าจ้าง อย่างเช่นอาจ้างแท็กซี่ก็ได้นะอย่างเงี้ยมันจะเท่าไหร่มันจะ 2,000 กว่าบาทเลยนะเฮ้ยระวัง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  นั่นแหละครับ นั่นทำให้ CB500X คันนั้นมีบุญคุณกับผมมาก ทั้งตัวรถและทั้งเจ้าของรถ ในขณะนั้นนะ ท่านพิสิทธิ์มีบุญคุณกับผมมากครับ ถึงแม้ว่าผมแทบจะไม่ได้ตอบแทนอะไรเขาเลยนะ เขามีแต่ทำให้ผมเสมอ นั่นคือเรื่องที่สองนะครับ ถึงแม้ว่า CB500X คันนั้นจะไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้ว นั่นหมายความว่า CB500X คันนั้นจะไปทำคุณประโยชน์ต่อไปกับเจ้าของใหม่และกับคนอื่นๆ อีกต่อไปในอนาคตข้างหน้า ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากจะเจอรถคันนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ผมเชื่อว่าได้เจอแน่นอนครับ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นท่านพิสิทธิ์ ที่จะได้เจออดีตรถตัวเอง หรือผม ที่จะได้เจอรถที่มีบุญคุณกับตัวเอง สัมผัสของรถคันนั้นผมยังไม่ลืมเลยนะ ว่าเวลาเราขับขี่นี่รถมันตอบสนองกับเราอย่างไรความรู้สึกเป็นอย่างไร และความทรงจำดีๆที่ยังคงอยู่ในตัวผม แม้แต่เงินก็ซื้อไม่ได้ความรู้สึกนี้ ไม่มี เงินซื้อไม่ได้ ต่อให้ซื้อได้ผมก็ไม่ขายเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆนั่นคือเรื่องเล่าบนหลังรถของวันนี้นะครับ และสิ่งที่จะเล่าให้ฟังมีแค่นี้แหละ พูดไปซึ้งไป เอาละเพื่อนๆถึงบ้านผมแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับเรื่องเล่าบนหลังรถน้อยมากเลยช่วงนี้ขออภัย ขอบคุณที่รับชมและขอบคุณที่กดติดตาม ไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ